วันนี้ได้พระอะไรมาบ้างคะ
กำลังดูอยู่เลย นี่ อ่ะ นี่ครับ ผลงานใหม่ล่าสุดวันนี้เลย คำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง กล่องเดิม กล่องเดิมเลยนะครับ พระสวยงามเลย นี่ เอาไม่ถึง 1,500 นี่ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อรวยรุ่นแรกนะครับ นี่ของหายากเลยวันนี้ได้หลุดมานะครับ ก็ไปดูคอนเทนต์ได้นะพี่ๆก็คือต่อเขาเปิดมาแรงมาก อ่ะ ไปต่อ นี่ องค์นี้ครับ สมเด็จปกโพ 9ครับ นี่ลั่งยันพุทธสั่งมิ อันนี้รุ่นนิยมเลยครับ ของหลวงพ่อกวยครับ วัดโฆสิตาราม นี่รุ่นนิยมสากลเลย นี่ครับ หลักหมื่นต้นๆครับ นี่ องค์นี้พิเศษมีเกศาด้วยครับ อยู่ตรงมุมนี้นะครับ คือตอนแรกไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นคือไปส่องดูเห็นปุ๊บต้องเอาเลยครับต้องเอาเลยละพาหน้าตาชัดเลยนะหายากไม่เจอง่ายๆนะครับ แบบนี้ ไปต่อ นี่ อ่ะ นี่สังกระจายก้นอุดผงครับ เป็นยุคต้นนะครับ ปี 2500 อันนี้ที่เด็ดเลยก้นอุดผงนะครับ ก็หายากเอา 1,200 พอ นี่ 1,700 1,900 ไม่แพง อ่ะ นี่จะลอยวัดปราสาทครับ เอา 1,000 กว่าบาทพอ นี่ อันนี้ครับหลวงพ่อแพรสมเด็จคะแนนหลวงพ่อแพรอันนี้หลังตะกรุดทองคำนี่ หลังแผ่นตะกรุดนะครับ ทองคำนี่เห็นชัดเลยองค์นี้นะครับ คือบางดอกไม่มีนะ บางดอกก็มีแต่ไม่เห็นก็มีแต่อันนี้เห็นชัดเลย อันนี้หลักร้อยครับ หลักร้อยต้นๆแต่ว่าได้ตะกรุดทองคำไปอ่ะนี่ศิวลีเทพเจ้าแห่งโชคลาภหลวงพ่อกวยครับ ต้องศิวลีหลวงพ่อกวย อันนี้ยุคแรกๆนะครับ เนื้อทรายเสกแร่เพชรทั้งแร่มวลสารหลวงพ่อทั้งองค์นะครับ นี่เป็นเนื้อทรายเสกทั้งองค์เลยนะหายากนะครับ ก็ผมแบ่ง 2,500 ทุกองค์เลย อันนี้เอาไม่ถึงสนใจรีบทักมาแล้วกัน หายากหายาก อันนี้ได้เบาเลยแบ่งไว้ให้ นี่ สมเด็จปกโพเนื้อว่านพงจินดามณีนะครับ นี่เป็นสีดำด้วย ปกติจะเจอสีขาวๆเอ้ยสีเหลืองๆนี่ อันนี้สีดำด้วย ตามสภาพนะครับ แต่สวย ก็โดยรวมสวยนะครับ นี่ อ่ะ ไปต่อ ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ปิดตาหลวงปู่บุญนะครับ นี่ เอาไม่แรง นี่สังกระจายนะครับ อันนี้สังกระจายพิมพ์เล็ก สังกระจายพิมพ์เล็กเนื้อดินยุคต้นปี 2500 นะครับ นี่ อันนี้เอาหลักร้อย เอาองค์ละ 800 และนี่ เหรียญวัดพุทธบาทนะครับ ปี 17นี่หลักร้อยครับ อ่ะ นี่ชินราชวัดราชนัดดาพ่อกวยพุทโตเสกนะครับ นี่เนื้อใบลาน ก็ 1,000 กว่าบาทพอ นี่และทีเด็ดชิ้นสุดท้าย นี่อันนี้พระสันนั่งทานขีดครับ ตัวจริงเสียงจริงเลยลาขึ้นแต่ดาดินขึ้นเต็มทั้งองค์นะหลังพระสันแบบนี้ดูง่ายเลย หลังย่นแบบนั่งช้างนะครับ ตัวจริงเสียงจริงแบบนี้ แต่ตรงเนี้ยข้างบนมีไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้าสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องหมื่นกว่านะ12,000 15,000นะครับสวยๆอันนี้บินไปหน่อยก็เอาพลาแบบหลุดๆเลยแล้วกัน เอาไม่เกิน 4,000ให้ไวแล้วกันชุดนี้นะครับใครสนใจรีบทักมาเลย รับประกันแท้จากผมตังค์ทน FC ให้ทุกองค์ครับ